สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 3-9 สิงหาคม 2567 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 5 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงานครั้งที่ 5/2567 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงแรงงานและดำเนินงานตามข้อสั่งการต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ 6 สิงหาคม 2567 เวลา 8:30 น.นายสิริพงษ์ ทับสินนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประเมินโครงการตำบลมหัศจรรย์ 1,000 วันพลัสสู่ 2,500 วัน ปี 2567 ในเขตอำเภอสองพี่น้องและเขตอำเภออู่ทอง โดยมีตัวแทนจาก 6 กระทรวงได้แก่มหาดไทย สาธารณสุข ศึกษาธิการ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แรงงาน และดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมประเมินโครงการ เวลา 9:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อหารือแนวทางในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2570 ฉบับทบทวน ภายใต้พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช 2559 ณ ห้องประชุมการบูร 1 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการจัดอบรมโครงการสร้างวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยทางถนนแก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ให้กับลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างจิตสำนึกวินัยจราจร ลดพฤติกรรมเสี่ยง และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 50 คน ณ บริษัทไทยฟู้ดอาหารสัตว์จำกัด อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน วันที่ 8 สิงหาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมคณะกรรมการสวัสดิการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 5/2567 เพื่อพิจารณาการจัดทำประกันภัยหมู่ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใน 22 จังหวัดชายทะเล และ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การขออนุมัติในหลักการจัดพิมพ์หนังสือคู่มือการฝึกอบรมหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ณ ห้องประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานชั้น 8 กรุงเทพมหานคร โดยมีนางวัชรีมากหวานรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ 9 สิงหาคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการจัดอบรมโครงการสร้างวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยทางถนนแก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ให้กับลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างจิตสำนึกวินัยจราจรลดพฤติกรรมเสี่ยงและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวน 50 คน ณ บริษัทน้ำตาลรีไฟชัยมงคลจำกัด อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เวลา 11:30 น.พนักงานตรวจความปลอดภัยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน